ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จ แม้เจออุปสรรคมากมาย ความอดทนคือกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นทุกความท้าทาย สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ครับ ในคลิปนี้คุณจะได้เข้าใจว่า ความอดทนช่วยเปลี่ยนชีวิตอย่างไร และได้เรียนรู้วิธีนำความอดทนมาใช้เป็นพลังผลักดัน สู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง พร้อมรับแรงบันดาลใจ ที่จะทำให้คุณไม่ยอมแพ้แม้ในวันที่ยากที่สุด เตรียมตัวรับพลังบวก และแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ทันที 1. ความอดทนคือพลังเงียบที่ผลักดันให้คุณไม่ยอมแพ้ เพราะในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่มีแรงจะไปต่อ ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีอะไรชัดเจนในชีวิต ความอดทนคือสิ่งเดียวที่ยังคงอยู่กับคุณ มันไม่ใช่พลังที่ส่งเสียงดัง ไม่ใช่แรงผลักดันที่วูบวาบ แต่มันเหมือนลมหายใจที่ค่อยๆประคองคุณไว้ไม่ให้ล้มลง มันอาจไม่โดดเด่น แต่มันซื่อสัตย์กับคุณเสมอ ความอดทนไม่เคยหายไป มันเฝ้ามองคุณในวันที่คุณร้องไห้ ท้อแท้ สับสน และยังคอยย้ำเตือนว่า คุณยังเดินต่อได้เสมอ ในวันที่คุณล้ม ความอดทนคือเสียงกระซิบเบาๆว่าลองอีกครั้งเถอะ ในวันที่คุณแพ้ ความอดทนคือมือที่ดึงคุณขึ้นมาใหม่ ในวันที่ทุกอย่างพัง ความอดทนคือเส้นบางๆที่ร้อยใจคุณไว้ไม่ให้แตกสลาย มันไม่ทำให้คุณรู้สึกดีในทันที แต่มันทำให้คุณยังอยู่ และเพียงแค่นั้นก็เพียงพอแล้วที่จะเริ่มใหม่ ความอดทนไม่ได้เปลี่ยนชีวิตในวันเดียว แต่มันเปลี่ยนคุณในทุกๆวันช้าๆ แต่ลึกซึ้ง มันหล่อหลอมให้คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าที่คุณเคยคิด เป็นแรงขับเคลื่อนที่แม้จะเงียบ แต่ทรงพลังที่สุด เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความกดดัน ความเร่งรีบ และคำตัดสินจากคนอื่น คนที่มีความอดทน คือคนที่ยังยืนหยัดในเส้นทางของตัวเองได้อย่างมั่นคง ชีวิตไม่ได้ต้องการคนที่เก่งที่สุด แต่ต้องการคนที่ไม่ยอมล้มเลิก ความสำเร็จไม่ได้เป็นของคนที่มีพรสวรรค์เสมอไป แต่เป็นของคนที่ไม่เคยหยุดพยายาม และความอดทนคือรากของความพยายามนั้น คุณอาจจะล้มซ้ำๆ คุณอาจจะผิดพลาดมากมาย คุณอาจจะเดินช้ากว่าคนอื่น แต่ถ้าคุณยังอดทน คุณยังไม่แพ้ หลายครั้งที่คุณอยากจะหันหลังกลับไป หลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าเส้นทางมันไกลเกิน หลายครั้งที่คำดูถูกทำให้คุณอยากหยุด แต่ความอดทนคือสิ่งที่คอยย้ำกับคุณว่า นี่แหละคือบททดสอบ และคุณจะผ่านมันไปได้ ความอดทนไม่ใช่แค่การทนต่อความเจ็บปวด แต่คือการยอมรับมัน และใช้มันเป็นพลัง ไม่ใช่แค่รอวันดีๆ แต่คือการทำให้วันที่เลวร้ายกลายเป็นวันที่คุณยังอยู่รอด มันไม่ใช่การเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นใจเสมอไป แต่คือการไม่ยอมถอยหลัง แม้จะต้องคลาน ในวันที่ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม ไม่มีคนเห็น แต่คุณยังทำ ยังเชื่อ ยังสู้ นั่นแหละ คือพลังของความอดทน ความอดทนเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นนักสู้ เปลี่ยนความล้มเหลวให้กลายเป็นบทเรียน เปลี่ยนวันแย่ๆให้กลายเป็นบันไดสู่วันใหม่ที่ดีขึ้น และเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่อดทนพอที่จะเดินไปถึงฝัน อย่าประเมินค่าความอดทนต่ำเกินไป เพราะมันคือพลังเงียบที่ค่อยๆ สร้างคุณในวันที่คุณยังไม่เห็นผลลัพธ์ใดๆ และวันหนึ่งคุณจะหันกลับมา ขอบคุณมันที่ไม่เคยทอดทิ้งคุณเลยแม้แต่ครั้งเดียว 2. เพราะเป้าหมายใหญ่ต้องการเวลา และความอดทนคือสะพานไปถึงมัน เป้าหมายใหญ่ไม่เคยเป็นเรื่องของโชค หรือแค่แรงบันดาลใจ ชั่ววูบ แต่มันคือการเดินทางที่ยาวไกล เต็มไปด้วยทางโค้ง ทางชัน และบางช่วงก็อาจมีพายุเข้ามาปะทะ เป้าหมายที่มีคุณค่าไม่เคยมาง่ายๆ เพราะมันต้องการการพิสูจน์ ไม่ใช่แค่ฝีมือ แต่รวมถึงหัวใจของคนที่ไล่ตามมัน และสิ่งที่ทำให้คนหนึ่งคนไปถึงปลายทางนั้นได้ ไม่ใช่แค่ความสามารถ แต่คือความอดทนที่มั่นคงไม่หวั่นไหว แม้ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะพังทลาย ความอดทนเปรียบเหมือนสะพานที่ทอดยาวจากจุดที่คุณยืนอยู่ ไปสู่ฝั่งของความฝัน ฝั่งที่คุณเห็นภาพมันชัดเจนในใจ แต่ระยะทางระหว่างตรงนี้กับตรงนั้นกลับเต็มไปด้วยบททดสอบ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ความผิดหวัง การรอคอยที่ไม่รู้จบ หรือคำพูดของคนรอบข้างที่พยายามบั่นทอนใจคุณ ความอดทนจึงไม่ใช่แค่การยืนหยัดอยู่กับที่ แต่มันคือการก้าวต่อไป แม้หัวใจจะเหนื่อยล้า แม้ขาจะอ่อนแรง แต่มือก็ยังจับความฝันไว้อย่างแน่นหนา เพราะเวลาคือเครื่องพิสูจน์ว่า ใครคู่ควรกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หลายคนเริ่มต้นพร้อมกัน แต่มีไม่กี่คนที่ไปถึงเส้นชัย เพราะระหว่างทางมันไม่สวยงามอย่างที่คิด มีหลายจุดที่คุณต้องสู้กับตัวเอง ต้องเผชิญกับความว่างเปล่า ต้องเลือกอดทนทั้งๆที่ไม่มีหลักฐานว่าจะสำเร็จ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ความอดทนกลายเป็นหัวใจสำคัญ มันคือพลังเงียบที่ต่อสะพานทีละแผ่น ทีละขั้น แม้จะช้าแต่มั่นคง แม้จะไม่ได้ยิ่งใหญ่ในทันที แต่ทุกครั้งที่คุณไม่ถอย คุณกำลังต่อเติมสะพานไปสู่เป้าหมายนั้น เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้ท้าทายแค่การกระทำ แต่มันท้าทายความมั่นคงของใจ มันอยากรู้ว่าคุณจะยังเชื่อต่อไหม ถ้าไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม มันอยากรู้ว่าคุณจะยังทำอยู่ไหม ถ้าทุกคนบอกว่าคุณบ้า และมันอยากรู้ว่าคุณจะอดทนได้แค่ไหน ถ้าต้องเดินคนเดียว เพราะคนที่ถึงฝั่งฝันไม่ใช่คนที่โชคดี แต่คือคนที่ไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง คนที่ยังเลือกยืนอยู่ตรงนี้ แม้จะไม่มีใครเชื่อ คนที่ยังลุกขึ้นมา แม้จะล้มครั้งแล้วครั้งเล่า คนที่ยังยิ้มได้ แม้ในวันที่ไม่มีแสง ความอดทนไม่ได้ให้ผลลัพธ์ทันที แต่มันให้บางอย่างที่ลึกซึ้งกว่า มันสร้างความแข็งแกร่งให้กับหัวใจ มันฝึกให้คุณเชื่อในสิ่งที่ยังไม่เห็น และมันทำให้คุณรู้ว่า ไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น โดยไม่ผ่านความเจ็บปวดและการรอคอย ทุกก้าวที่คุณก้าวไป แม้ช้าแต่ยังไป ทุกครั้งที่คุณเลือกอดทน แม้ใจอยากหยุด คุณกำลังสร้างสะพานขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว และวันหนึ่งคุณจะหันกลับมา เห็นเส้นทางทั้งหมดที่คุณอดทนผ่านมา และคุณจะภูมิใจ ไม่ใช่แค่เพราะคุณไปถึงเป้าหมาย แต่เพราะคุณไม่ยอมแพ้กับตัวเองระหว่างทาง เป้าหมายใหญ่ไม่ต้องการคนที่เก่งที่สุด แต่ต้องการคนที่หนักแน่นพอ และกล้าจะอดทนพอ ที่จะเดินข้ามสะพานแห่งเวลาไปให้ถึงมันในที่สุด 3. ความอดทนคือการฝึกจิตใจให้แข็งแกร่ง ท่ามกลางความไม่แน่นอน ชีวิตคือพื้นที่ของความไม่แน่นอน ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไม่มีใครรับประกันได้ว่า ความพยายามในวันนี้ จะให้ผลสำเร็จเมื่อไหร่ และไม่มีใครหลีกเลี่ยงความผิดหวัง ความล้มเหลว หรือวันที่ทุกอย่างดูจะผิดพลาดไปหมดได้ แต่สิ่งเดียวที่เรามีอำนาจควบคุมได้จริงๆ ท่ามกลางทุกอย่างที่ไม่แน่นอน ก็คือใจของเรา และสิ่งที่จะฝึกให้ใจแข็งแรงขึ้น ในทุกวันที่โลกไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ก็คือความอดทน ความอดทนไม่ใช่แค่การทน แต่คือการยอมรับว่าทุกอย่างไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างที่เราคาดหวัง และเรายังสามารถมีความหวังอยู่ได้ต่อไป แม้ในวันที่ไม่มีคำตอบชัดเจน มันคือการฝึกใจให้มั่นคงในวันที่สถานการณ์ภายนอกโอนเอ็นไปมา ฝึกให้เรายังเดินต่อ แม้ข้างหน้าจะเต็มไปด้วยหมอกที่มองไม่เห็นปลายทาง เพราะชีวิตไม่ได้ต้องการแค่ความเก่ง แต่มันต้องการใจที่ไม่สั่นไหวเมื่อทุกอย่างสั่นคลอน ในวันที่สิ่งที่เราทุ่มเทไม่ให้ผล ในวันที่คนที่เราไว้ใจกลับทำให้ผิดหวัง ในวันที่ทุกอย่างดูเหมือนจะสวนทางกับความฝัน หัวใจของเราจะรู้สึกเปราะบาง และในความเปราะบางนั้น ความอดทนจะเข้ามาเยียวยา ไม่ใช่ด้วยคำปลอบใจที่สวยหรู แต่ด้วยความเงียบที่มั่นคง ที่บอกว่าเรายังอยู่ และเรายังไปต่อได้ ความไม่แน่นอนทำให้เราเจ็บ แต่ความอดทนจะทำให้เราแกร่ง มันไม่ลบความเจ็บ แต่ทำให้เรายืนอยู่เหนือมัน ไม่ใช่เพราะเราหยุดรู้สึก แต่เพราะเรารู้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไม่ล้ม การฝึกใจให้แข็งแรงไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในวันเดียว มันเป็นเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อเล็กๆ ที่ต้องยกซ้ำๆทุกวัน ความอดทนก็เช่นกัน มันเติบโตจากการที่เราเลือกไม่ยอมแพ้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากการที่เราเผชิญกับความไม่แน่นอนบ่อยๆ จนวันหนึ่งเราไม่ได้กลัวมันอีกต่อไป เราแค่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเป็นมิตร ใจที่แข็งแรงไม่ใช่ใจที่ไม่เคยสั่น แต่คือใจที่แม้จะสั่นก็ยังไม่พัง ใจที่ผ่านความไม่แน่นอนซ้ำๆ จะกลายเป็นใจที่เข้าใจโลก และไม่หมดหวังง่ายๆ เพราะมันรู้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้เสมอ แต่ตราบใดที่ใจเราไม่เปลี่ยน เรายังเดินต่อได้เสมอ ความอดทนไม่ใช่สิ่งที่สวยงามในสายตาใคร มันไม่ฉายแสง มันไม่เป็นข่าว แต่มันเปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ผ่านทุกอย่างมาได้ เปลี่ยนหัวใจอ่อนแอให้กลายเป็นภูเขา ที่แม้พายุจะพัดผ่าน แต่มันยังคงตั้งมั่นอยู่ ท่ามกลางโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน คนที่มีใจมั่นคงจึงเหมือนแสงเทียนเล่มเล็ก ที่ไม่ดับไปง่ายๆ แม้จะมีลมพัดแรง เพราะมันไม่อาศัยแสงจากภายนอก แต่มันมีไฟจากข้างใน และไฟดวงนั้น คือไฟแห่งความอดทน ที่คุณจุดขึ้นเองในใจคุณทุกวัน โดยไม่ต้องรอใครมาตอบแทนหรือเข้าใจ คุณแค่รู้ว่า ถ้าคุณยังอดทน คุณยังมีทาง เพราะสุดท้ายแล้ว โลกจะเปลี่ยนกี่ครั้งก็ไม่สำคัญ ถ้าใจคุณแข็งแกร่งพอที่จะอยู่กับมันได้ในทุกจังหวะ และความแข็งแกร่งนั้น ไม่ได้มาจากอะไรอื่น นอกจากความอดทนที่คุณฝึกไว้ทุกวัน ท่ามกลางความไม่แน่นอนของชีวิตนี้เอง 4. เพราะความอดทนเปลี่ยนชีวิต ช่วงเวลาที่ไม่มีผลลัพธ์ ช่วงเวลาที่ไม่มีผลลัพธ์คือช่วงเวลาที่ท้าทายใจคนที่สุด มันคือช่วงที่คุณพยายามสุดแรงแล้ว แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ช่วงที่คุณตื่นขึ้นมาทุกวัน ทำสิ่งเดิมซ้ำๆ ทุ่มเททุกอย่างแต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีรางวัล ไม่มีคำชื่นชม และบางครั้งไม่มีแม้แต่ความหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้น มันคือช่วงเวลาที่เงียบที่สุด หนักที่สุด และเหงาที่สุดของชีวิต แต่ในความเงียบเหล่านั้น มีบางสิ่งกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจคุณ โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว นั่นคือพลังของความอดทน ความอดทนคือการฝึกใจให้ไม่ต้องพึ่งผลลัพธ์ เพื่อจะมีแรงไปต่อ มันคือการยืนยันกับตัวเองว่า ถึงแม้วันนี้ยังไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ฉันจะยังไม่ถอย ความอดทนไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกทันที แต่มันเปลี่ยนโลกภายในคุณ มันฝึกให้คุณแข็งแกร่งพอที่จะอยู่กับความไม่แน่นอน ฝึกให้คุณอดกลั้นเมื่อความสงสัยในตัวเองเริ่มก่อตัว ฝึกให้คุณยืนหยัดในวันที่ทุกอย่างเงียบสนิท เพราะช่วงที่ไม่มีผลลัพธ์คือช่วงที่หลายคนถอดใจ แต่คนที่เลือกอดทนคือคนที่สร้างความแตกต่าง เพราะในขณะที่คนอื่นหยุดเดิน คุณยังเดิน ในขณะที่คนอื่นหันหลังกลับ คุณยังเชื่อ และในขณะที่ใครหลายคนรอให้ทุกอย่างแน่นอนก่อนค่อยเริ่ม คุณกลับเลือกที่จะเริ่มแม้ไม่มีอะไรแน่นอนเลย ความอดทนคือคุณสมบัติของผู้ชนะตัวจริง เพราะชีวิตไม่ได้ให้ผลลัพธ์กับคนที่ทำเร็วที่สุด แต่มันให้รางวัลกับคนที่ไม่ยอมล้มเลิก ในทุกวันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณอาจมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง แต่ลึกๆข้างใน ใจคุณกำลังโตขึ้น ความเข้าใจต่อโลกกำลังลึกขึ้น และพลังบางอย่างที่เรียกว่า ความเข้มแข็งกำลังถูกหล่อหลอมทีละนิด คนที่สร้างผลงานยิ่งใหญ่ไม่ได้ทำเพราะวันหนึ่งมีแรงบันดาลใจพุ่งพล่าน แต่เขาทำในวันที่ไม่มีแรงเลย และยังลงมือทำแม้ไม่มีผลตอบแทน เขาไม่รอให้รู้สึกมั่นใจก่อนถึงจะเริ่ม เขาไม่รอให้ทุกอย่างพร้อมก่อนถึงจะลงมือ เขาเพียงแค่อดทนกับสิ่งที่เขายังมองไม่เห็น และวันหนึ่ง เขากลับมองเห็นผลลัพธ์ที่คนอื่นไม่มีวันได้สัมผัส เพราะคนส่วนใหญ่ไม่เคยเดินผ่านช่วงเวลาที่ไม่มีผลลัพธ์ไปได้ ในชีวิตจริง ความสำเร็จมาช้ากว่าที่หวังเสมอ ไม่มีใครได้ในทันที ไม่มีใครเดินครั้งเดียวแล้วถึง และไม่มีใครไม่เคยรู้สึกอยากหยุด แต่คนที่ไปถึง คือคนที่อยู่กับช่วงเวลานั้นได้โดยไม่ยอมแพ้ ความอดทนจึงไม่ใช่แค่คุณสมบัติ แต่มันคือพลัง คือหลักฐานของทุกการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คือเงื่อนไขของความสำเร็จ และคือคำตอบของคำถามว่า เราจะไปต่อยังไง ในวันที่ไม่มีอะไรตอบกลับมาเลย ทุกวันที่ไม่มีผลลัพธ์ ทุกวันที่เหมือนไร้ค่า คือวันที่คุณได้ฝึกใจให้แข็งแรง และนั่นคือการเปลี่ยนชีวิตจากภายใน ซึ่งยั่งยืนกว่าผลลัพธ์ภายนอกใด ๆ ทั้งสิ้น 5. เพราะความอดทนมันสร้างวินัย และวินัยคือรากฐานของทุกความสำเร็จ หลายคนมองว่าวินัยคือสิ่งที่ต้องสร้างก่อน แล้วความอดทนจะตามมา แต่ในความจริงของชีวิตกลับเป็นตรงกันข้าม ความอดทนนี่แหละ ที่ค่อยๆ หล่อหลอมวินัยขึ้นมาในใจเราอย่างเงียบๆ ไม่ใช่เพราะเราวางแผนเก่ง แต่เพราะเราผ่านวันที่ไม่อยากทำ วันที่เหนื่อย วันที่ไม่มีแรงใจ แล้วเราก็ยังเลือกที่จะทำต่อ ความอดทนจึงเป็นจุดเริ่มต้นของวินัย เพราะมันบังคับให้เรายืนอยู่กับสิ่งเดิมนานพอ จนมันกลายเป็นนิสัย กลายเป็นวินัย และกลายเป็นเส้นทางไปสู่ความสำเร็จในที่สุด ไม่มีใครมีวินัยได้ตั้งแต่วันแรก แต่ทุกคนมีโอกาสฝึกความอดทนตั้งแต่วันนี้ เมื่อคุณเลือกที่จะทำอะไรบางอย่าง แม้ใจไม่พร้อม เมื่อคุณเลือกที่จะลุกขึ้นมา แม้ร่างกายจะอ่อนล้า เมื่อคุณเลือกที่จะเงียบ แม้ในใจอยากระเบิด นั่นแหละคือจุดเริ่มของความอดทน และทุกครั้งที่คุณอดทนได้ คุณกำลังสร้างร่องรอยบางอย่างในใจ เหมือนรอยเท้าที่เดินซ้ำบนเส้นทางเดิม จนกลายเป็นถนนที่มั่นคง วินัยไม่ใช่สิ่งที่ปลูกได้ในวันเดียว แต่มันเติบโตจากการที่คุณอดทนกับสิ่งเดิมซ้ำๆ แม้จะไม่มีแรงผลักดัน แม้จะไม่มีใครเห็น แม้จะไม่มีอะไรตอบแทน ความอดทนคือคุณสมบัติที่ซื่อสัตย์ที่สุดในใจมนุษย์ มันไม่ต้องการแสงสปอตไลท์ ไม่ต้องการคำชม แค่มันยังอยู่ทุกครั้งที่คุณอยากเลิก และมันค่อยๆทำให้คุณเชื่อว่า การทำอะไรเล็กๆซ้ำๆด้วยความอดทน จะพาคุณไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง วินัยคือการทำในสิ่งที่ต้องทำ แม้ไม่อยากทำ แต่ก่อนที่คุณจะทำได้ถึงขั้นนั้น คุณต้องฝึกความอดทนกับอารมณ์ ความรู้สึก และข้ออ้างของตัวเองก่อน เพราะไม่มีใครมีวินัยได้ ถ้ายังเอาชนะความไม่อยาก ความเบื่อ ความเหนื่อยของตัวเองไม่ได้ วินัยเป็นเหมือนต้นไม้ที่ให้ร่มเงา แต่ความอดทนคือน้ำที่รดต้นไม้นั้นทุกวัน ถ้าคุณรดทุกวัน มันจะโต แต่ถ้าคุณรอวันมีแรงก่อนค่อยรด ต้นไม้ก็ไม่มีวันเติบโต ความอดทนคือพลังเงียบที่ต่อสู้กับตัวตนภายใน มันคือตัวจริงของนักสู้ทุกคน คือจุดเริ่มของทุกการเปลี่ยนแปลง และคือรากลึกของทุกความสำเร็จที่ยั่งยืน เพราะวินัยจะไม่มีวันเกิดขึ้น หากคุณยังไม่รู้จักความอดทน และความสำเร็จจะไม่มีวันเกิดขึ้น ถ้าคุณยังไม่รู้จักวินัย ทุกวันที่คุณฝืนตัวเองให้ทำในสิ่งที่ต้องทำ แม้ไม่มีแรงจูงใจ ทุกครั้งที่คุณเลือกอดทนแทนที่จะเลิก คุณไม่ได้แค่ทำภารกิจให้เสร็จ แต่คุณกำลังสร้างวินัยในใจ ซึ่งจะอยู่กับคุณตลอดชีวิต และวันหนึ่ง เมื่อคุณหันกลับมามองเส้นทางที่ผ่านมา คุณจะรู้ว่า ความอดทนที่คุณไม่เคยให้ค่ามากนักในตอนแรก คือสิ่งที่เปลี่ยนคุณ และพาคุณมายืนตรงจุดที่ใครหลายคนฝันถึง แต่มาไม่ถึง เพราะพวกเขาหยุดก่อนจะเข้าใจว่า ความอดทน คือบันไดขั้นแรก ของทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตจริง 6. มันช่วยให้คุณอดกลั้นกับคำดูถูก และเปลี่ยนมันเป็นแรงผลัก คำดูถูกคือหนึ่งในบททดสอบที่หนักที่สุดของหัวใจมนุษย์ เพราะมันไม่ใช่แค่เสียงที่ดังมาจากปากคนอื่น แต่มันเป็นเหมือนมีดที่ทิ่มเข้าในความเชื่อมั่นของตัวเอง ถ้าใจไม่แข็งพอ เสียงพวกนั้นสามารถเปลี่ยนความมั่นใจให้กลายเป็นความลังเล เปลี่ยนความตั้งใจให้กลายเป็นคำถาม และเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความกลัว แต่ความอดทนจะคอยยืนอยู่ข้างคุณในทุกคำดูถูกที่ผ่านเข้ามา มันคือโล่ที่ไม่เพียงแต่กันคุณจากความเจ็บ แต่ยังเปลี่ยนความเจ็บให้กลายเป็นพลัง ความอดทนไม่ตอบโต้ด้วยคำพูด ไม่โต้แย้งด้วยอารมณ์ แต่เงียบและเดินหน้าต่อ มันคือการกลืนความเจ็บไว้ในใจ แล้วยิ้มให้กับมันอย่างเข้าใจ มันคือความกล้าที่จะไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมาตัดสินคุณ มันคือพลังที่เลือกจะไม่ล้มตามเสียงนอกตัว แต่มุ่งมั่นที่จะสร้างหลักฐานในโลกของความจริงว่าคุณทำได้ ทุกคำดูถูกคือแรงกดดัน แต่ความอดทนคือการเลือกเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นแรงผลัก คือการยอมรับว่าคุณถูกมองต่ำ แต่คุณจะไม่ลดตัวลงไปโต้ตอบ คุณจะยืนสูงขึ้นด้วยการพิสูจน์ ความอดทนสอนให้คุณนิ่ง ให้คุณไม่ตอบสนองในทันที แต่เปลี่ยนความเจ็บเป็นเชื้อไฟ ให้คุณทำในสิ่งที่พวกเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้ เพราะคำดูถูกจะไม่มีผล ถ้าคุณไม่เปิดประตูใจให้มันเข้ามา และความอดทนจะเป็นกำแพงที่กั้นเสียงเหล่านั้นไว้ ไม่ให้กลายเป็นพันธนาการ แต่ให้กลายเป็นพลังขับเคลื่อน หลายคนล้มเพราะรับคำดูถูกเข้ามาเป็นคำตัดสิน แต่คนที่อดทน คือคนที่เลือกแปลคำตัดสินเป็นคำท้า ไม่ใช่เพื่อลบล้างคำคน แต่เพื่อพิสูจน์ให้ตัวเองเห็น ความอดทนทำให้คุณไม่หยุดอยู่ที่ความเจ็บ แต่เดินผ่านมันไป มันสอนให้คุณไม่เอาอารมณ์นำการตัดสินใจ แต่ให้ความสงบและเป้าหมายเป็นเข็มทิศ มันคือพลังเงียบที่ไม่โต้แย้ง ไม่วู่วาม ไม่หักกลับ แต่มุ่งมั่นเก็บพลังไว้ในใจ แล้วเปลี่ยนมันเป็นการกระทำที่เฉียบคม คนที่อดทนกับคำดูถูกได้ คือคนที่เข้าใจว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องอธิบายให้ใครฟัง แต่สามารถตอบได้ด้วยผลลัพธ์ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ไม่มีเสียงใดดังไปกว่าเสียงของคนที่เคยล้ม แล้วลุกขึ้นมาใหม่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และคนแบบนั้นไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์ แต่เกิดจากความอดทน ที่ไม่ยอมให้คำดูถูกเป็นจุดจบ แต่เลือกให้มันเป็นจุดเริ่มต้นของการพิสูจน์ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะใคร แต่เพื่อสร้างชีวิต ในแบบที่คุณภูมิใจ และให้ความสำเร็จเป็นคำตอบเดียว ที่คุณต้องการพูดออกมาในท้ายที่สุด 7. ความอดทนจะเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ความเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งที่สุดในชีวิต มักเกิดขึ้นอย่างเงียบๆและช้าๆ จนเราไม่รู้ตัวว่าเราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ความอดทนคือพลังที่ทำหน้าที่แบบนั้น มันไม่เร่งรีบ ไม่โฆษณาตัวเอง ไม่ต้องการเสียงชื่นชม แต่มันทำงานอยู่เงียบๆในหัวใจของคุณทุกครั้งที่คุณเลือกจะไม่ล้ม ทุกครั้งที่คุณเลือกเดินต่อในวันที่ไม่มีใครให้กำลังใจ ทุกครั้งที่คุณเลือกฝืนทำในวันที่ไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลย ความอดทนไม่ได้เปลี่ยนโลกภายนอกในทันที แต่มันเปลี่ยนโลกภายในของคุณอย่างลึกซึ้ง คุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าคุณกำลังแข็งแกร่งขึ้น คุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองเก่งขึ้น คุณจะไม่รู้ตัวเลยว่าคุณเริ่มมีวินัยและแน่วแน่มากขึ้น จนวันหนึ่งคุณต้องเจอกับสถานการณ์ที่เคยทำให้คุณล้ม และคุณกลับรับมือมันได้อย่างสงบ นั่นแหละคือหลักฐานของความเปลี่ยนแปลง ที่ความอดทนสร้างขึ้นในตัวคุณ มันเหมือนกับการเดินขึ้นภูเขาทีละก้าว โดยไม่รู้ว่าคุณสูงขึ้นแค่ไหน จนคุณหยุดหันกลับไปมอง และเห็นว่าเส้นทางที่คุณเดินผ่านมา มันไกลแค่ไหน ความอดทนสร้างคุณทีละนิด โดยไม่ต้องการให้คุณรู้ตัวในทันที มันซ่อมรอยร้าวในใจคุณ มันหล่อหลอมหัวใจให้มั่นคง มันสอนให้คุณนิ่งในวันที่โลกหมุนแรง มันฝึกให้คุณอยู่กับความไม่แน่นอนได้อย่างไม่สั่นไหว คนส่วนใหญ่เปลี่ยนไปเพราะสิ่งภายนอกบังคับ แต่คนที่เปลี่ยนด้วยความอดทน คือคนที่ยกระดับตัวเองจากภายใน แบบที่ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครผลักดัน มีแค่ใจที่ยังยืนหยัดอยู่ทุกวัน คุณจะไม่รู้ตัวว่าคุณมีพลังมากขนาดไหน จนกระทั่งคุณต้องใช้มัน และคุณจะไม่รู้ว่าคุณเปลี่ยนไปมากแค่ไหน จนคุณกลับไปเจอสถานการณ์เดิม แล้วพบว่าคุณไม่รู้สึกเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว นั่นคือผลลัพธ์ของการอดทนกับทุกความยาก อดทนกับคำพูดที่บั่นทอน อดทนกับความเงียบของโลก อดทนกับการรอคอยที่ไม่มีคำตอบ และอดทนกับความเปลี่ยวเหงาของการเดินคนเดียว ความอดทนเปลี่ยนคุณจากคนที่รอพลัง เป็นคนที่สร้างพลังเองจากภายใน เปลี่ยนคุณจากคนที่ถามว่าทำไมต้องเป็นฉัน เป็นคนที่ตอบได้ว่าถ้าไม่ใช่ฉันแล้วจะเป็นใคร และความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะมันไม่เร่งไม่ฝืน แต่มันซึมเข้าไปในทุกการตัดสินใจ ทุกการยืนหยัด ทุกการลุกขึ้น จนคุณกลายเป็นคนที่เดินไกลกว่าเดิม โดยไม่รู้ว่าเดินมาไกลขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในวันที่คุณรู้สึกว่าไม่คืบหน้า ในวันที่รู้สึกว่าไม่ดีขึ้นเลย ให้จำไว้ว่า ความอดทนยังทำงานอยู่เงียบๆ และวันหนึ่งคุณจะขอบคุณช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะมันคือช่วงเวลาที่คุณกำลังเปลี่ยนเป็นคนใหม่ อย่างมั่นคงที่สุดในชีวิตของคุณเอง สุดท้ายนี้อย่ามองข้ามพลังของความอดทน เพราะมันคือกุญแจที่เปิดประตูสู่การเปลี่ยนแปลง ในวันที่คุณแทบไม่มีแรงจะเดินต่อ ความอดทนจะสร้างคุณให้แข็งแกร่งแม้ไม่มีใครเห็น และพาคุณไปถึงเป้าหมายแม้จะใช้เวลานาน จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ใช่ของคนที่เดินเร็วที่สุด แต่เป็นของคนที่ไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง ขอเพียงคุณอดทนต่อไป ชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแน่นอน สุดท้ายนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ